นี่ยายซื้ออะไรมาฝากนี่มาดูสิ นี่ของใครสีอะไรมาเลือกเลยค่ะเร็ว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  อ่ะหนูเลือก ไหนใครเอาอันไหน ดูสิ ตอนนี้น่าจะยังใส่ไม่ได้ อีกสักสองสามอาทิตย์นุ่นน่าจะใส่ได้ เฮ้ยดูสินี่เอาเปล่า อืมเอาเปล่านี่ไงซื้อมาให้นี่ ชุดหล่อๆสวยๆนี่หล่อเปล่า หล่อเปล่ามาดูชิมาดูชิลูกมาดูชิ สวยเปล่า อืม อืมนี่ไง นี่เปล่า เชื่อ นี่ใครสนใจเลย หนูสนใจอยู่ตัวเดียวอ่ะลูก สนใจอยู่ตัวเดียวโอ้ไปเล่นกันหมดเลย โอ้เกิดเลย สนใจเปล่า โอ้สนใจเปล่ามาดูสิสนใจเปล่าลูก สนใจโอ้สนใจสนใจโอเคโอเค โอเคโอเค เอาเลือกดิเอาตัวนั้นเหรอ เอาตัวนั้นโอเค เอาสีนั้นน่ะลูก นี่เหรอเอาแมนยูเหรอ เฮ้ยเอานี่เหรอ เออโอเคโอเคอันนี้ของหนูเหรอ ไหนเอาไหน เอาไหนครับ โอ้ไปทั่วบ้านแล้วลูกเอ้ย จับไม่ทันแล้ว อืมไปแล้วมันไปทั่วหมดแล้ว โอ้ยสายไฟนะลูกอย่านะสายไฟนะลูกอย่านะ ไฟดูดนะอย่านะอย่าเสี่ยงนะลูก